ส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 22 สิงหาคม 2557 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้เราคาดว่าน่าจะยังคงอยู่ในกรอบเดิมนะคะ จริงๆ ตลอดทั้งอาทิตย์มานี้ก็ถือว่าตลาดแทบจะไม่ได้ขยับไปไหนไกลมากเท่าไหร่นะคะ ก็ยังคงอยู่ในกรอบ sideway นะคะ แนวต้านอยู่ที่ 1555 ถึง 1560 นะคะ หลังจากที่ก็มีความพยายามในการยืนเหนือ 1,550 มาได้ 2 วันนะคะ ส่วนแนวรับอยู่ที่ 1545 นะคะ ในแง่ของปัจจัยแวดล้อมตลาดเนี่ย ถ้าภายในมองว่าไม่ได้มีอะไรดูตื่นเต้นมากมายนะคะ ในช่วง นี้หรือว่าในระยะสั้นนะคะ ก็มองว่าหลังจากที่ได้นายกรัฐมนตรีแล้วนะคะ ต่อไปก็คือดูหน้าตาตัวโผคณะรัฐมนตรี แล้วก็ดูเรื่องของการดำเนินงานในเรื่องของการบริหารประเทศตามมานะคะ ก็คิดว่ายังไม่น่ามีอะไรตื่นเต้น ส่วนน้ำหนักจาก ปัจจัยภายนอกเนี่ยก็ยังคงมีความไม่แน่นอนอยู่นะคะ ด้านตัวเลขเศรษฐกิจของประเทศหลักอย่างสหรัฐเนี่ยถือว่าออกมาค่อนข้างที่จะดีนะคะ ก็ค่อนข้างหนุนความเชื่อมั่นของนักลงทุนพอสมควร เมื่อวานนี้ตัวดัชนี S&P 500 มีการปรับขึ้นสู่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็มองว่า sentiment เนี่ยถือว่าจากข้างนอกยังคงค่อนข้างดี แต่ว่ายังมีประเด็นหลักในเรื่องของการประชุมธนาคารกลางโลกนะคะ ที่แจ็คสันโฮลนะคะ ในช่วง 2-3 วันนี้ ก็คิดว่าทุกคนคงจับจ้องอยู่ที่ปาฐกถาของประธานเฟดนะคะ หรือว่านางเจเน็ตเยเลนแล้วก็ตัวประธาน ECB ด้วยนะคะ ว่านางดากี้ จะมีคำกล่าว ในแง่ของการสะท้อนภาพเศรษฐกิจของทางด้าน ยูโรโซนเอง แล้วก็ปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ แล้วแนวทางในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปนะคะ ทั้งในเรื่องของ QE จากทางฝั่ง ยุโรป ส่วนทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเองก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของ สัญญาณที่จะส่งออกมาจากทางนางเยเลนนะคะว่า จะมีความ aggressive มากขึ้นในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดหรือไม่นะคะ จาก การประชุม รายงานการประชุมของเฟดในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยออกมาแล้วก็พบว่าประธานเฟดในหลายสาขาเนี่ยก็ค่อนข้างมีความ aggressive มากขึ้นนะคะ ในแนวคิดเรื่องของการปรับเพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ย ยังยกเว้นอยู่ที่แต่ตัวประธานนะคะ ยังคงมีท่าทางที่ดูผ่อนคลายอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ทุกคนก็คาดหวังว่า จะเห็นสัญญาณอะไรใหม่ๆออกมาจากทางนางเยเลนในการปาฐกถาในการประชุมที่แจ็คสันโฮลในรอบนี้นะคะ ก็คิดว่าเป็น factor ที่ น่าจะมีอิทธิพลต่อการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นจากต่างประเทศนะคะ ของเราคงมีได้รับผลกระทบในเชิง sentiment นะคะใน direct impact อาจจะยังไม่ได้มีมากมายนักนะคะ ในแง่ของตัวดัชนีเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าปรับเพิ่มขึ้นมายิ่งสูงก็ดูเหมือนว่าจะยิ่งเข้าใกล้เขต overbought มากขึ้นด้วยนะคะ ในแง่เชิง forward PE ในปี 57 ก็ถือว่าตอนนี้เราเทรดอยู่ในระดับ PE ที่ค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าไม่มีปัจจัยอะไรบวกใหม่ที่ดูโดดเด่นเข้ามาผลักดันเนี่ยคิดว่าค่อนข้างยากที่จะผ่านไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะมีแรงขายทำกำไรสลับออกมานะคะ เพื่อรอปัจจัยใหม่ แต่ถ้า มีความเปลี่ยนแปลงของปัจจัยที่มีความโดดเด่นเข้ามาแล้วผลักดันให้มีfund flow ของต่างชาติหรือว่าสถาบันเข้ามาซื้ออย่างเต็มที่เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าจะทะลุไปได้นะคะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้เห็น ความชัดเจนของ การกลับเข้ามาของ flow นะคะของต่างชาติเท่าไหร่นะคะยังคงดูสงวนท่าทีในการเข้ามาเก็งกำไรซะมากกว่านะคะ มอง ตัวพอร์ตระยะสั้นนะคะเมื่อวานนี้มีการ take profit ตัว KTB ออกไปนะคะก็ mark profit ไป 4.02% นะคะวันนี้ปรับตัว UV เข้ามาเพิ่มรอทำกำไร 12.20 บาทนะคะตัวนี้ ได้มีข่าวในระยะสั้นเข้ามาในเชิงบวกนะคะจากการได้รับสิทธิการเช่าพื้นที่โรงเรียนเตรียมทหารนะคะก็มีเนื้อที่ กว่า 90 ไร่นะคะก็อยู่ตรงหัวมุมพระราม 4 ตัดกับถนนวิทยุนะคะเพื่อจะมีการพัฒนาเป็น complex นะคะประกอบไปด้วยโรงแรมสำนักงาน ศูนย์การค้าและศูนย์วัฒนธรรมนะคะมูลค่าก็หลายหมื่นล้านบาทนะคะก็น่าจะเป็นข่าวบวกในระยะสั้นเข้ามานะคะก็ให้เราทำกำไรที่ 10.20 บาทนะคะส่วนหุ้นที่ครบเกณฑ์ cash balance นะคะในสัปดาห์นี้ก็ มีปรับเพิ่มเข้ามานะคะจากที่เราทำตัวเลขมาตลอดทั้งสัปดาห์นะคะก็นอกจาก Super Solar AJP แล้วก็ปรับเพิ่มเข้ามาอีก2ตัวก็คือตัว VIH แล้วก็ตัว ABC นะคะ สำหรับหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะก็ทำนองเดียวกันเราขอเพิ่มตัว UV เข้ามาให้เข้าซื้อที่ ATO นะคะเราทำกำไรที่บวก 3% จาก ATO แล้วตัดขาดทุนที่ลบ 2% จาก ATO นะคะตัวที่2คือ Singer นะคะที่เราแนะนำเข้ามาเนี่ยมองว่าถึงแม้ว่ากำไร 2Q ที่ออกมาดูไม่ค่อยสดใสนะคะแต่ว่า คาดว่าจะเห็นการฟื้นตัวได้ใน 3Q นะคะแล้วก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกใน 4Q นะคะสนับสนุนโดยการใช้จ่ายที่ดีขึ้นหลังจากการมีรัฐบาลเข้ามานะคะราคาหุ้นซิงเกอร์ถือว่าค่อนข้าง laggard นะคะเทรดที่ PE ปี 58 เพียงแค่ 11.9 เท่านะคะเทียบกับกลุ่ม commerce ที่เทรดกันกว่า 35 เท่านะคะให้เข้าซื้อที่ ATO นะคะรอทำกำไรที่ ATO บวก 5% แล้วก็ตัดขาดทุนที่ ATO ลบ 3% นะคะส่วนอัปเดตตัวอื่นในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นเนี่ย เราขอปรับลดราคาจุดทำกำไรของคามาดกับสีไทยลงมานะคะทั้งนี้ เนื่องจากว่าตัวราคาเนี่ยวิ่งขึ้นมา แต่ว่ายังไม่ถึงจุดทำกำไรหลายรอบนะคะก็ถือว่าค่อนข้างทรงๆตัวเราก็อยากจะปรับจุดทำกำไรลงนิดหน่อยเพื่อให้ take profit ออกไปนะคะจุดทำกำไร ของคามาดเนี่ยขอปรับลดลงมาที่ 5.85 บาทนะคะแล้วก็ตัวสีไทยลดลงมาที่ 2.50 บาทค่ะ ส่วนตัวหุ้น SBL นะคะเมื่อวานที่เสนอสถานะ short sell ตัว BJC นะคะปรากฏว่าราคาก็รีบลงไปก่อนนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ถึงจุด short ที่เราให้ไว้ก็ถือว่าเป็นการ short ไม่ได้นะคะในส่วนของคู่ pair trade เนี่ยก็ได้เปิดสถานะนะคะที่ 1.87 นะคะก็รอทำกำไรอยู่ค่ะปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ